ในฝันของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครนะคะ เมื่อเร็วๆนี้ทาร่ามีลูกค้า private coaching คนหนึ่งนะคะ เขาทักทาร่ามาเพราะว่าเขาอยากหาเป้าหมายในชีวิต เขาบอกว่าเขาอะไม่แน่ใจว่าตัวเองมีเป้าหมายชีวิตอะไรกันแน่ แล้วเขาพยายามเอาตัวเองไปเทียบกับคนรอบข้างกับเพื่อนๆใกล้ตัว ก็แบบบางคนก็แต่งงานมีลูกมีบ้านมีรถทำงานในองค์กรใหญ่ๆไต่ระดับขึ้นไปมีเงินมีพอร์ตเล่นหุ้นลงทุนบางคนก็เข้ายิมมีสุขภาพแข็งแรงมีซิกแพคคือเทียบกับทุกคนรอบตัวแล้วก็รู้สึกว่าแบบ ไม่ใช่อ่ะเหมือนมันยังไม่เจอมันยังไม่คลิกมันยังไม่มีอะไรที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบ ตื่นเต้นแล้วก็ว้าวได้เลยเขาอยากเจอเป้าหมายจริงๆของเขานะคะหลังจากที่เราโค้ชกันไปครั้งแรกสามชั่วโมงเนาะครั้งที่สองเขานัดทาร่ามาเพื่อที่จะบอกว่าทาร่าฉันเจอแล้วฉันอยากไปต่างประเทศอยากไปเจอเพื่อนใหม่ๆโลกใหม่ๆอยากไปเห็นสังคมใหม่ๆอยากไปลองใช้ชีวิตด้วยตัวเองนะคะอยากรู้ว่าโลกข้างนอกนี่มันเป็นยังไงอยากไปเจอโลกใหม่ๆอ่ะแบบโอ้โหแบบตื่นเต้นจังเลยรู้ไหมตั้งแต่เจอเป้าหมายนี้ตั้งแต่ฉันคิดเรื่องนี้ได้อะคือตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกมีพลังทุกวันเลยรู้แล้วว่าก้าวต่อไปในชีวิตนี้ฉันต้องการอะไรทาร่ารู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะที่มีโอกาสได้ช่วยพี่คนนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่อยู่ในสถานการณ์คล้ายๆกันนะคะว่าเอ้ย เป้าหมายในชีวิตเราคืออะไรดีว่าแบบเราคิดคนเดียวไม่ออกดูเพื่อนก็แล้วดู Facebook ก็แล้วเราก็ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรที่มัน inspire เราก็ทักทาร่ามาได้เลยนะคะทาร่ายินดีให้บริการค่ะที่ ไลน์ แอท Tara Thow แล้วเจอกันนะคะ